สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูนก
และคุณครูยะเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ
และ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ หน่วยย่อยของเราก็คือ ความปลอดภัยในการใช้ยานะคะ เด็กๆทราบหรือไม่คะ เวลาเด็กๆไม่สบาย เด็กๆจะต้องไปหา คุณหมอใช่ไหมคะ และเด็กๆก็จะต้องทานยาค่ะ อ่ายานะคะ มีสองประเภทนะคะ คือยาที่ใช้ทานเข้าไปในร่างกายของเราค่ะ ยาอีกหนึ่งประเภทนะคะ ก็คือยาสำหรับทาภายนอกค่ะ หรือใช้ภายนอกนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆไม่สามารถที่จะรับประทานยาเองได้นะคะ หรือนำยามาทาร่างกายของเรานะคะ เด็กเด็กๆควรจะมีผู้ปกครองดูแลในการรับประทานยานะคะ เพราะว่ายาเนี้ยมีอันตรายสำหรับเด็กทุกคนได้นะคะ เพราะหากถ้าเด็กๆทานยาผิดนะคะ เอายาทาไปทานก็ทำให้เกิดอันตรายนะคะ เกี่ยวกับร่างกายของเราอาจจะเกิดการแพ้ยานะคะ ที่มีผื่นคัน เด็กๆก็ต้องไปหาคุณหมออีกนะคะ บางคนนะคะ ดื่มยาหมดขวดเลยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เด็กๆทำไม่ถูกต้องเลยนะคะ เด็กๆทราบหรือเปล่าคะ ว่ายาแต่ละชนิดจะต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยดูแลด้วยนะคะ
เอ้ยเด็กๆจ๋าเดี๋ยวคุณครูยะนะคะ จะพาเด็กๆไปดูกันว่ายาใช้ภายนอกและยาใช้ภายใน คือยาอะไรนะคะ และใช้แบบไหนมีวิธีใช้อย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ ยาใช้ภายนอกนะคะ เป็นยาที่ห้ามรับประทานเลยค่ะเด็กๆ จะมีลักษณะเป็นครีม หรือยาหยอดตา ยาพ่นเป็นต้นนะคะ ตัวยาที่ใช้ภายนอกก็จะมีดังนี้นะคะเด็กๆ ยาทาผิวหนังต่างๆ จะมีลักษณะเป็นครีม เช่นยาแก้ปวด เคล็ดขัดยอก สามารถไว้ทาเวลาเราปวดข้อ หรือปวดเมื่อยตรงไหนนะคะ ใช้นวดภายนอกค่ะ ยาแก้เชื้อรา ก็จะใช้ภายนอกเช่นกันค่ะ ทาบริเวณผิวหนังที่เกิดเชื้อรานะคะ ยาแก้คันก็คือยาที่เป็นรักษาอาการคัน อย่างเช่นคารามายค่ะเด็กๆ ยาหยอดตาต่างๆ มักใช้แก้ระคายเคือง หรือทดแทนน้ำตาเทียม หรือช่วยรักษาโรคตาบางชนิดนะคะเด็กๆ ยาทาแผล ยาทาแผลก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์ เบตาดีน หรือจะเป็นน้ำเกลือที่เราจะมาล้างแผลให้สะอาดนั่นเองค่ะ แต่ตัวยาทุกชนิดนะคะเด็กๆ เมื่อเราใช้แล้วควรปิดฝาให้สนิทนะคะ เพราะจะเกิดการระเหยซึ่งจะทำให้ไม่จะทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงด้วยค่ะ ยาใช้ภายในนะคะเด็กๆ ก็จะมีตัวยาดังนี้เลยค่ะ ยาบรรเทาแก้ปวดลดไข้มีทั้งชนิดน้ำและชนิดที่เป็นเม็ดนะคะ ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก ยาแก้ไอขับเสมหะ ยาแก้เมารถ เมาเรือ ยาสำหรับโรคปากและลำคอ ยาแก้ปวดท้อง ท้องอืด ท้องขึ้น ท้องเฟ้อ ยาแก้ท้องเสีย ยาระบาย ยาถ่ายพยาธิลำไส้ และยาบำรุงร่างกายค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ทำความรู้จักตัวยาแต่ละชนิดแล้วนะคะ ทั้งตัวยาภายนอกและตัวยาภายในนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปฟังที่คุณครูนกฝากนะคะ ว่าคุณครูนกจะฝากเตือนเด็กๆในเรื่องการใช้ยาอย่างไรบ้างนะคะ
สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูนก ก็อยากจะบอกกล่าวแนะนำเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการรับประทานยาในครั้งนี้นะคะว่าเด็กๆไม่ควรนำยามารับประทานเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตนเองนะคะเวลาทานยาแต่ละครั้งเราต้องเอ่อบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เตรียมจัดเตรียมให้นะคะ แล้วก็เด็กๆต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆก็ควรจะสวมแมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ในการที่ออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ